อืมอะไรนะ
อืม อร่อยมาก การได้กินขนมระหว่างวันเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดครับ แต่รู้หรือเปล่า <laughs> มันก็จะมีเศษอาหารติดระหว่างวัน วันนี้ผมก็เลยมีของเล่นใหม่มาเล่นครับ มันคือไหมขัดฟันพลังน้ำครับ แค่คุณเติมน้ำเข้าไป กดเปิดเครื่อง มันก็จะกลายเป็นไหมขัดฟันอย่างนี้เลย
อืมอะไรนะ
อ่านะ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT กันด้วยนะครับ เห็นกันตั้งแต่ต้นคลิปแล้วใช่ไหมครับว่าวิธีการใช้งานเจ้าเครื่องจิ๋วตัวนี้มันคืออะไรนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นผมรีวิวแปรงสีฟันหรือว่าอุปกรณ์บำรุงช่องปากต่างๆไปแล้ว แต่วันนี้ผมมีของเล่นอีกหนึ่งชิ้นเป็นอุปกรณ์ ไอ ที เช่นเดียวกัน มันคือไหมขัดฟันพลังน้ำ หลายคนอาจจะเคยเห็นตามอินเทอร์เน็ตบ้างตามท้องตลาดหรือว่าเคยเห็นแบบมองผ่านๆที่ shelf นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าวิธีการใช้งานเนี่ยมันใช้งานยังไงนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนเลย มันจะเป็นวิธีการล้างช่องปากเหมือนกับที่เราแบบกล้วงปากเนี่ยแหละครับ แต่ว่ามันทำความสะอาดได้ล้ำลึกมากกว่านะครับ เนื่องจากว่าช่องปากช่องฟันของเราเนี่ยมันจะมีพวกซอกฟันเล็กๆซี่ฟันเล็กๆใช่ไหมครับที่เรียกได้ว่ามันชิดมากมันแบบถี่มากและบางครั้งเนี่ยการใช้ไหมขัดฟันเนี่ยมันจะทำให้เหงือกของเราอักเสบนะครับบางคนแคะไปแคะมาเนี่ยมันอาจจะเกิดเลือดออกได้ทำให้เกิดโรคเหงือกร่นได้นะครับดังนั้นมันก็มีวิธีแก้ครับนั่นก็คือใช้น้ำในการล้างและถามว่ามันแรงขนาดไหนเนี่ยตอนต้นคลิปน่าจะเห็นมาแล้วนะครับขนาดผมเอาไว้ห่างเนี่ยน้ำกระเด็นกระจายทำให้พวกเศษช็อกโกแลตที่ผมกินเข้าไปเนี่ยกระจายออกมาหลุดออกมาได้หมดเลยนะครับแต่วิธีการใช้งานจริงๆเนี่ยคุณสามารถจ่อเข้าไปบางจุดที่คุณจะต้องการทำความสะอาดได้ แล้วก็สามารถปรับแรงได้นะครับว่าจะเอาให้มันแรงเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับซึ่งวันนี้ผมมารีวิวเนี่ยเป็นของทาง usmile นะครับในรุ่น ซี วาย วัน นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ที่พกพาได้ค่อนข้างสะดวกกระทัดรัดมากใครที่แบบว่าทำงานออฟฟิศกินข้าวตอนกลางวันเสร็จอยากจะล้างปากอะไรเงี้ยก็สามารถใช้งานได้นะครับตัวเครื่องขนาดประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับและอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับเขาก็จะมีหัวนะครับทั้งหมดสามหัวมาให้ด้วยกันนะครับก็จะเป็นหัวที่เอาไว้ฉีดพ่นน้ำเป็นเส้นตรงนะครับแล้วก็เป็นหัวที่ฉีดเป็นเส้นตรงที่เล็กกว่านะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ฉีดน้ำได้แล้วก็ตัวหัวตรงปลายเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนแปรงสีฟันเล็กๆนะครับสามารถไว้เขี่ยเศษอาหารหรือว่าจุดต่างๆที่เราอยากจะแปรงเล็กน้อยได้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวที่เอาไว้เปลี่ยนซึ่งตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยเวลาที่คุณพกไปเนี่ยถ้าสมมติมันมีหลายหัวพกลำบากใช่ไหมดังนั้นเราก็เลือกหนึ่งหัวนะครับที่เอาไว้ใช้ระหว่างวันหรือว่าเป็นหัวที่เราชอบที่สุดนะครับอย่างเช่นอันเนี้ยผมลองหัวตัวเรียวแหลมตัวเนี้ยชอบมากนะครับเขาก็สามารถเก็บเข้าไปที่ช่องตรงนี้ได้นี่มันจะมีช่องสำหรับเก็บไว้นะครับแล้วเราก็หัวปักใส่ไว้ปุ๊บเรียบร้อยแค่นี้พกไปข้างนอกได้แล้วนะครับเวลาที่จะใช้งานใช้งานไม่ยากครับเปิดเทหัวออกมาต่อเข้าไปที่รูตรงนี้นะครับ ปุ๊บพอเสียบหัวเข้าไปอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับให้เราทำการชักกระบอกออกมานะครับแต่ก่อนชักเนี่ยให้ทำการเปิดตัวช่องตัวนี้ครับจะเป็นรูสำหรับการเติมน้ำเปิดออกมาปั๊บดึงออกมาครับปุ๊บเรียบร้อยแล้วคุณก็เติมน้ำเข้าไปที่ช่องนี้นะครับพอเติมน้ำจนเสร็จปิดฝาเข้าไปนะครับตัวรูตรงนี้เป็นรูช่อง ยู เอส บี Type C ที่เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่นะครับก็สามารถเสียบชาร์จได้ชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยใช้งานได้ประมาณ เก้าสิบ วันหรือประมาณ สาม เดือนกันเลยทีเดียวดังนั้นไม่ต้องชาร์จให้มันบ่อยนะครับมันจะมีระดับแบตเตอรี่บอกอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่มันก็จะมีไฟบอกสถานะนะครับถ้าสีขาวก็คือแบตเต็มถ้าสีแดงก็คือแบตใกล้หมดแล้วนะครับแล้วก็ตัวโหมดเขาสามารถปรับได้ทั้งหมด สี่ โหมดด้วยกันมีโหมด massage นะครับมีโหมด soft มี normal mode และก็มีโหมด intense นะครับอันนี้ก็จะเป็นการไล่ระดับความแรงของตัวน้ำนะครับซึ่งน้ำที่มันพ่นออกมาเนี่ยเขาจะไม่ได้พ่นเป็นแบบยิงแรงตรงเหมือนปืนฉีดน้ำอย่างเดียวนะครับเขาจะปล่อยเป็นแบบ bubble ก็คือถ้าลองย้อนกลับไปดูคลิปตอนต้นนะครับจะเห็นว่าน้ำเนี่ยมันจะพุ่งแบบตึ๊ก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 มันจะเป็นความถี่นะครับอารมณ์เหมือนกับแปรงสีฟันเพื่อให้เศษอาหารเนี่ยมันหลุดออกไปนั่นเองนะครับและก็ตัวปุ่มด้านบนตรงนี้ครับก็จะเป็นปุ่มสำหรับการเปิดเครื่องนะครับแล้วก็ปุ่มตัวสีเงินเงินตัวนี้จะเป็นปุ่มสำหรับเอาไว้ถอดเจ้าตัวนี้นะครับก็คือกดปุ๊บมันจะถอดได้แต่ถ้าสมมุติคุณไม่กดเนี่ยมันจะไม่สามารถดึงออกได้นั่นเองอันนี้เป็นวิธีการใช้งานที่ง่ายๆซึ่งพอกดปุ๊บก็จะเริ่มทำงาน แต่เราจะต้องเติมน้ำก่อนเดี๋ยวเรามาลองเติมน้ำใช้งานกันดูครับวิธีการเติมน้ำก็หาขวดน้ำอะไรก็ได้นะครับแล้วก็กรอกเข้าไปที่รูตรงนี้ได้เลยครับไม่ยากเติมเข้าไปครับพอเติมเต็มเสร็จปุ๊บนะครับให้ปิดรูตัวนี้ครับฟึบแค่นี้คือพร้อมใช้งานแล้วนะครับแล้วก็วิธีการใช้งานปรับโหมดเดี๋ยวผมจะพามาดูแต่ละหัวแล้วก็แต่ละโหมดด้วยว่ามันยิงยังไงนะครับอ่ะผมขอใช้ตัวแขนผมแล้วกันเป็นเกณฑ์อ่ะเดี๋ยวเราจะลองโหมดแรกนะครับอันนี้จะเป็นโหมด massage mode นะครับโหมดที่หนึ่งก็จะเห็นว่าน้ำเนี่ยมันจะออกค่อนข้างเบานะครับมันก็คืออ่อนโยนทำให้เหงือกเนี่ยไม่เป็นอันตรายนะครับแต่ถ้าดูแขนดีๆเนี่ยแขนมันจะมีรอยยุบอยู่เหมือนกันนะแล้วเดี๋ยวลอง soft mode ครับนี่อันนี้ก็จะแรงขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็ normal mode นี่จะเห็นเลยว่าแขนผมดึบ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 เลยแล้วก็โหมดสุดท้ายนะครับจะเป็นโหมดที่แรงที่สุดอ่ะลองดู นี่เห็นไหมครับแขนผมมันจะบุ๋มๆเข้าไปเลยนะครับ ก็ตามนี้นะครับวิธีการใช้งานเนี่ยมันใช้งานไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยซึ่งผมจะมีภาพทั้งหมดสามหัวมาให้ดูกันนะครับว่าฉีดแต่ละโหมดเนี่ยมันเป็นยังไงไปดูสามหัวพร้อมๆกันเลยครับ ก็เห็นความแตกต่างของทั้งสามหัวไปแล้วนะครับก็มันจะให้สายน้ำที่ออกมาเนี่ยแตกต่างกันนะแล้วก็โหมดในการทำความสะอาดเนี่ยอันนี้ต้องบอกตรงๆเลยว่าหลายๆคนเข้าใจผิดนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นการยิงน้ำเป็นเส้นตรงหรือเปล่าเราหาพวกไซลิงอะไรต่างๆมายิงให้แรงๆก็ได้ไม่เลยนะครับตัวนี้มันจะเป็นการปล่อยแบบ bubble นะครับทำให้มันเกิดขึ้นความถี่แล้วก็มันจะทำให้พวกเศษอาหารที่มันติดตามซอกฟันเนี่ยหลุดออกไปได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับแล้วก็ใช้งานค่อนข้างง่ายถามว่าพกพายากไหมถ้าสมมุติคุณมีกระเป๋า เครื่องสำอางเครื่องแต่งหน้าอะไรต่างๆเนี่ยคุณก็สามารถใส่เข้าไปในกระเป๋านั้นได้นะเพราะว่าตัวอุปกรณ์เนี่ยมันก็จะไม่ได้มีน้ำค้างไว้อยู่คุณใช้งานเสร็จคุณก็เทน้ำทิ้งแล้วก็เก็บเข้ากระเป๋าได้ทุกจุดมันก็มีรูอุดทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยใช้งานเนี่ยมันจะโดนน้ำมันจะเสียหายอะไรหรือเปล่าเนื่องจากว่าตัวนี้มันกันน้ำนะครับในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด กันเลยทีเดียวสามารถอยู่ในน้ำลึกได้หนึ่งเมตรนานสามสิบนาทีดังนั้นหายห่วงได้แน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยช่องปากของเราเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากนะครับใครที่แบบว่าไม่อยากจะแบบไปทำงานไปประชุมกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วไปคุยกับลูกค้าเห็นเศษอาหารอยู่ในช่องปากเนี่ยมันก็จะดูไม่ดีนะครับมันเรียกว่าเราเหมือนไม่ดูแลตัวเองนะครับก็สามารถใช้เจ้าตัวนี้นะครับดูแลช่องปากได้นะครับของทาง usmile ในรุ่น ซี วาย วัน นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรอบหน้าผมจะมีของอะไรมาเล่นอีกมารีวิวอีกรอติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ